มีลูกเพจถามเข้ามาใน inbox ของ HCare Thailand เยอะเลยนะครับ ว่านาฬิกาของเราเนี่ยนอกจากวัดสัดส่วนร่างกายได้ที่เห็นจากหน้าจอมอนิเตอร์คร่าวๆเนี่ยดูโดยละเอียดได้ไหมคำตอบคือดูได้นะครับ แต่เราต้องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเพื่อให้มันแสดงค่าผลอย่างนี้ อยากรู้ว่าทำยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนดูกันนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ เราจะต้องมากดที่อวตารตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกใส่วันเดือนปีเกิด ใส่น้ำหนัก ใส่ส่วนสูง จากนั้นพอเราใส่เรียบร้อยเนี่ยให้กด save ให้เรานะครับมากดที่ฟังก์ชันนาฬิกานะครับ เมื่อเรากดวัดสัดส่วนร่างกายแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นหัวข้อให้เราเห็นสั้นๆแบบนี้ ให้เรามาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ มันจะบันทึกสถิติเอาไว้นะครับที่ body composition นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย จะเป็นหน้าต่างสวยงามอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันแบบเร็วๆกันนะครับ ว่าหัวข้อแต่ละนั้นคืออะไรกันบ้างครับ เพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น เริ่มที่อันแรกก่อนเลยนะครับ BMI นะครับ หรือค่าดัชนีมวลกายที่จะบอกว่าเรานั้นผอม สมส่วน หรือว่าอ้วนเกินไปนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ body fat นะครับ เป็นค่าที่บอกไขมันในร่างกายของเรานั่นเอง และถัดมานะครับ lean body mass นะครับ เป็นค่าที่บอกว่าในมวลร่างกายของเราโดยที่ไม่นับไขมันนะ ถัดมานะครับก็คือ muscle นะครับ หรือว่าบอกมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเรานั่นเอง ถัดมาอีกนะครับก็คือ subcutaneous fat นะครับ ก็คือบอกไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรา ถัดมานะครับก็คือ body water บอกมวลน้ำในร่างกายของเรานะครับ ถัดมาอีกนะครับก็คือ skeletal muscle นะครับ เป็นการบอกการวัดกล้ามเนื้อลายของเรานะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อชนิดนี้เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ยึดติดกับกระดูกของเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ bone mass นะครับ หรือบอกมวลกระดูกในร่างกายของเรา ถัดมาอีกนะครับก็คือในส่วนของโปรตีนนั่นเองบอกการสะสมของโปรตีนในร่างกายของเรา และสุดท้ายนะครับก็คือ basal metabolic rate หรือว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับถ้าทุกคนลองสังเกตนะครับ มันจะมีคำอธิบายข้างล่างไว้อยู่นะครับอย่างเช่นของพี่เพชรนะครับ อันแรกก็คือ overweight ไปนิดนึงนะครับของ BMI body fat ก็ overweight นะครับ แต่ว่า muscle เนี่ย excellent เลยก็คือยอดเยี่ยมเลย ส่วนน้ำในร่างกายคือ standard ซึ่งเกณฑ์พวกนี้นะครับมันก็จะบอกค่าไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าอันไหนที่เราควรลดหรือว่าควรเพิ่มนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง HCare Thailand ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารในวงการนาฬิกาสุขภาพ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย